ปากเท่านั้น เทน้ำทิ้งไปได้เลย เรียบร้อย ตอนนี้ก็ดูให้ดีๆนะ เทสไปลงไป ตอนนี้ก็ปิดฝาเลย มันเยี่ยมมาก ต่อไปทำยาสีฟันจากหลอดหมากฝรั่งนะ ตอนนี้ก็มาขอให้ฉันโชคดีกัน อืม อร่อยมาก หยุดก่อน เอาขนมมาหรือเปล่าคะ มันคืออะไรนะ น้ำยาบ้วนปากกับยาสีฟันงั้นเหรอ มันอาจจะแปลกๆแต่ก็เข้าไปได้ สวัสดีค่ะ นั่งก่อนสิครับ ขอบคุณ เอาล่ะ ตอนนี้ผมจะแสดงการแปรงฟันที่ถูกต้องให้คุณดูเอง คอยดูนะ อ๋อ ใช่แล้ว เข้าใจแล้วค่ะ งั้นก็แบบนี้แล้วก็บ้วนน้ำยาล้างปากด้วย เอาล่ะ ลองดู ก่อนอื่นเราต้องบีบยาสีฟันบนแปรงฟัน แล้วก็แปรงกลมๆแบบนี้ เป็นวงกลมเลย ใช่แล้วถูกแล้วล่ะ ตามด้วยน้ำยาล้างปากเลย ใช่แล้ว แบบนี้ล่ะ จากนั้นก็บ้วนออกมา ได้เลยตรงนี้นะ ทำไมต้องคายด้วยล่ะ ฉันจะกินมัน อร่อยจัง อะไรอร่อยเหรอ นี่มันไม่ใช่น้ำยาบ้วนปากแล้ว มันคือขนมนะ ออกไปได้เลย